วันนี้เราจะมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวงดนตรีวงหนึ่งที่ได้ผ่านช่วงเวลาและเรื่องราวต่างๆ มากมาย และได้พบเจอผู้คนผ่านการมอบเสียงเพลงของพวกเขา จากการเล่นดนตรีเพื่อความสนุกสนานกลายเป็นการเล่นดนตรีเพื่อทำตามความฝันของพวกเขา วันนี้เราจะขอพาคุณมารู้จักกับวงดนตรีที่มีชื่อว่า Brizzup ครับ
ดีครับ คุณตามนะครับผมจากวง Wind Up นะครับ
ครับผมก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
จริงๆวง Bliss Up มันเริ่มต้นจากการที่เป็นวงดนตรี folk song ก่อน ไม่ใช่ full band แบบที่เราเห็นกันในทุกๆวันนี้ ก็มันก็เริ่มจาก ผมโฟกแล้วก็แฟร์ที่เป็นมือกีตาร์อีกสองคน แล้วเราก็ค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์มา แล้วก็เริ่มมีเป็น เหมือนกับมือเบสเข้ามาหาเราก่อนที่เป็นชื่อมาร์ท ตามมาด้วยหนึ่งที่เคยเล่น folk song มาด้วยกันในงานงานหนึ่ง แล้วก็เราก็ไปขอยืมตัวเป็นมือกลองที่เป็นรุ่นน้องเรามา จับพลัดจับผลูกันมารวมกันกลายเป็น Bliss Up ก็เลยเป็น Bliss Up ที่ทุกคนเห็นในตอนนี้ครับผม
ครับผม
ต้องพูดก่อนว่าในทุกงานแสดงหรือว่า ทุกประสบการณ์ที่ Bliss Up ได้เก็บเกี่ยวมาเราเต็มที่กับมันและเราก็ รักมันในทุกงานที่พวกเราทำ แต่ถ้าจะให้เลือกงานงานหนึ่งที่พวกเรารู้สึกว่าเราประทับใจและเรา ยังจดจำมันได้ดีมาจนถึงวันนี้ก็คงจะเป็นงานที่ Bliss Up ได้ออกขึ้นโชว์เป็นโชว์แรกที่ ขึ้นเวทีให้คนแปลกหน้าเห็นที่ไม่ใช่คนที่อยู่ในโรงเรียน หรือว่า เพื่อนที่เราอยู่รู้จักกันมา ก็จะเป็นงานที่ชื่อว่างานมูลนิธิสร้างรอยยิ้ม
อืม
ตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดเหมือนจะเป็นงานครบรอบประมาณ 40 ปี
ครับ
ครับก็เป็นงานแรกจริงๆที่เราไม่มีประสบการณ์อะไรเลยเกี่ยวกับการที่แสดงให้คนแปลกหน้าเห็น
ครับ
แล้วอีกอย่างโอ้โหตอนนั้นเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเพราะวง Bliss Up เนี่ยต้องไปโชว์แสดงเปิดให้ศิลปินท่านหนึ่งวงหนึ่งแล้วกัน
โอ้
ซึ่ง เราก็ไม่มั่นใจหรอกว่าเราทำเต็มที่หรือเรา ทำดีที่สุดหรือเปล่าแต่ว่าการที่เราได้แสดงให้คนแปลกหน้าคนที่ไม่รู้จักและเขาก็ enjoy ไปกับโชว์ของเราแล้ว มันก็ทำให้คนที่เราชื่นชอบหรือศิลปินที่เราชอบเห็นเราเหมือนกันและชมเราว่าเธอเล่นดีนะน้องเล่นดีนะมันก็เลยเหมือนกับเป็นประสบการณ์ดีๆที่เรายังจำฝังใจมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ก็เป็นคำถามที่ตรงประเด็นแล้วก็เฉียบขาดมาก
ครับ
พูด ตั้งแต่เริ่มหากจะให้เท้าความเลยก็คือ Bizzup เราเติบโตกันมา จากเป็นกลุ่มก้อนเล็กๆจากเป็นกลุ่มก้อนที่เกิดจากความชอบในทางด้านดนตรี
ครับ
ทุกคนมีความชอบในแนวดนตรีที่แตกต่างกันและมารวมกันกลายเป็น Bizzup เราเติบโตกันไปทีละก้าวเริ่มจากคำว่าสนุกก่อน มันไม่มีอะไรนอกจากนั้นเลยคือมีแต่คำว่าสนุกสนุกแล้วก็สนุกเราแค่อยากเล่นดนตรีที่เราชอบที่เราอยากให้คนอื่นเห็น มันเลยมาถึงจุดที่ เราไม่รู้ว่ามันถึงจุดอิ่มตัวเมื่อไหร่แต่ เมื่อเราโตขึ้นมันก็เลยถึงกำแพงใหญ่มากๆที่ถามเราว่าเราจะไปต่อหรือเราจะ เก็บมันไว้ในความทรงจำและพอแค่นี้ ทุกคนใน Bizzup ลงความเห็นเหมือนกันว่าโอเค Bizzup อ่ะมันถึงจุดอิ่มแล้วแหละมันอยู่จุดอิ่มตัวที่
ครับ
Bizzup สามารถทำได้แล้วแล้วก็ไม่สามารถไปต่อได้แล้ว
อืม ครับ
การยุติบทบาท Bizzup ก็เลยเหมือนเป็นการที่ทุกคนยังไม่ได้แตกออก ยังเก็บตัวเองไว้อยู่ในความทรงจำแต่แค่ เปลี่ยนบทบาทเปลี่ยนตัวตนทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลังแล้วก็เดินหน้าต่อไป ในฐานะของอะไรสักอย่างนักศึกษาวิศวกร
อืม ครับ
หมอหรืออะไรก็แล้วแต่ประมาณนี้ครับผม
ครับผม
สวัสดีครับผมบิวโปรดิวเซอร์วง Biz Up ครับแล้วก็เป็นเบื้องหลังด้วยครับ
ครับผม
ก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนแรกที่ผมเข้ามาก็แอบงงๆนิดนึงเพราะว่าตอนที่ปาล์มชวนเนี่ยผมคิดว่าตัวผมเองไม่ได้เหมาะกับวงขนาดนั้นเพราะว่า
ครับ ครับ
แนวทางผมจะเป็นแนวทางแบบว่าแนวแรปแนว R&B ซะส่วนใหญ่แต่ว่าตอนที่ตัดสินใจเข้าร่วมวงมาก็คิดว่าอยากจะลองหาอะไรใหม่ๆทำแล้วก็คิดว่าวงเนี่ยน่าจะตอบโจทย์เราด้วยเพราะว่าก็เป็นคนที่สนิทกันด้วยน่าจะคุยกันง่ายประมาณนี้ครับผม
ครับผม
มุมมองก็ตอนแรกที่เข้ามานะครับจากเบื้องหลังผมคิดว่าวงเนี่ยมีแนวทางที่ชัดเจนมากแล้วก็ คิดว่าแต่ละคนเนี่ยมีไฟของตัวเองมากเพราะว่า แต่ละคนก็ชอบฟังเพลงแนวที่แตกต่างกันแต่ว่าพอมารวมกันแล้วเนี่ยก็คิดว่าออกมาได้ดีเลยทีเดียวครับเพราะว่าจากที่การไปออกงานต่างๆอะไรประมาณนี้ครับ ก็ตั้งแต่วันแรกเลยต้องบอกว่าตอนที่ตั้ง Biz Up ขึ้นมาผมก็คิดว่าถือว่าเป็นช่วงขาขึ้นเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยวงได้กระแสตอบรับภายในโรงเรียนที่ดีมากเพราะว่า
ครับ
จุดเริ่มต้นของวงเนี่ยเริ่มมาจากโรงเรียนใช่ไหมครับผมจากช่วงมัธยมแล้วก็พอเริ่มแบบว่าเติบโตมาเรื่อยๆมีการเดินทางมาเรื่อยๆได้ไปออกงานเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์แต่ละคนอะไรประมาณนี้ครับทำให้แบบว่าแต่ละคนเนี่ยมี ประสบการณ์ใหม่ๆในการเล่นงานต่างๆครับผมจนมาถึงวันสุดท้ายของวงผมคิดว่าถือว่าเป็นขาลงที่ดีครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีแนวทางที่เปลี่ยนไปแล้วก็คิดว่าถือว่าเป็นการจบลงด้วยดีดีกว่าครับ
ให้พูดเลยมันก็ยาก คือปัจจุบันมันก็คือปัจจุบันเป็นสิ่งที่พวกเราก็พูดคุยกันอยู่แต่
ครับ
ถ้าให้พูดถึงอนาคตมันก็เป็นเรื่องที่ห่างไกลจากความเป็นจริงมาก
ครับ
หลายคนคิดว่า Biz Up วงแตกยุบวง
ครับ
เลิกเส้นทางการเล่นดนตรี
อืม
แต่ ความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ถ้าถามว่ามีโอกาสกลับมาไหมก็ ตอบได้อย่าง100%เลยว่าน่าจะไม่มีนะครับเพราะว่าก็แต่ละคนก็มีแนวทางที่เปลี่ยนไปแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยครับ
พวกเรายังอยู่ด้วยกันตลอดยังยึดมั่นแต่พวกเราแค่โตขึ้นไปในอีกระดับ
ครับ
พวกเราแค่เปลี่ยนตัวตนเปลี่ยนบทบาท เส้นทางการเล่นดนตรีความชื่นชอบเรายังอยู่เสมอมา แต่ตัวตนของพวกเราจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง สวัสดีครับ พวกเรา Summer Up ครับผม
ครับผม รบกวนคุณบิวนะครับฝากผลงานของ Summer Up หน่อยครับ
คิดว่าน่าจะรวมเป็น EP ทีเดียวแล้วค่อยปล่อยทีเดียวนะครับ
ครับ
ก็สำหรับเพลงแรกมีชื่อว่าดอกไม้ครับผม
ฟ้าสีครามดูคุณมัวไม่สดใสเหมือนเมื่อวานที่มีเธอให้ฉันได้ กอดไว้ และไม่มีดาวดวงไหนที่สวยไปกว่าเธอ งามพรังพราไปกว่าเธอไม่มี
แล้วก็เพลงที่2ครับชื่อว่ากลืนครับผมหรือว่า
ครับ
Swallow นั่นเองครับ
กลิ่นที่ยังหอมตรึงใจผ่านวันและเลื่อนลอยไปหายใจ เก็บมันไว้ ทิ้งภาพเธอ ทิ้งทุกอย่างไว้ รักเกินกิน ตัวตนเลือนหาย สูญเสียไป ฝนเย็นช่ำแต่ก็เหน็บหนาว แม้ ตัวฉัน ส่องแสงอ่อนหวาน แต่ฉันยัง รักตัวตน ที่มันเลือนหาย รักตัวเธอ ที่แหลกสลาย โอ้หัวใจ หากเธอยังรักตัวใครโปรดเธอจงทิ้งฉันไปทิ้งไป อย่าเก็บไว้ รักไม่ช่วยเยียวยาฉันเองเขากล้ำกลืนและสายไป อยากให้ฉัน แม้ ลา ไป โอกาสสลาย ทิ้งเดียวตาย ตลอดฝัน ทุกครั้งไปแม้ว่าคนและเวลาจะพลันเวียนกลับมาโปรดจงรู้ ยังรักเธอแม้ว่าเธอจะห่างไกลแม้ว่าฉันจะจากไปโปรดจงรู้ฉันรักเธอ
ผมสร้างวงนี้มาประมาณ10 ปีแล้วพี่ วงชื่อวงกลมและวงเวียน ผมมือกีตาร์